วันนี้ค่ะพี่นนท์นะคะหรือน้องนนท์ของหลาย ๆ ท่านนะคะคุณนนทนวัฒน์อัครวงศ์วริศนะคะผู้จัดการพัฒนาผลิตภัณฑ์บริษัท
ครับพี่
Winner Interplast ค่ะจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะให้เราฟังกันค่ะว่าธุรกิจที่พี่นนท์ทำคืออะไรนะคะแล้วก็ อะไรนะอนาคตนะคะของธุรกิจนี้นะคะจะเป็นอย่างไรและก็ที่สำคัญค่ะ ความคุ้มค่าของผลิตภัณฑ์ที่พี่นนท์ผลิตขึ้นมาเนี่ยมันจะช่วยอะไร ในแง่สิ่งแวดล้อมได้บ้างนะคะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
โอเคได้เลยครับได้ครับขอ่บคุณมากนะครับ ครับก็ก่อนอื่นขอแนะนำนะครับผมนนท์นะครับ ก็ปัจจุบันครับทำงาน เป็นธุรกิจครอบครัวนะครับเป็นธุรกิจครอบครัวเราจะมี3ธุรกิจหลักๆด้วยกันนะครับธุรกิจแรกเลยเนี่ยจะเป็น ธุรกิจที่กับ ฉีดพลาสติกนะครับซึ่งการฉีดพลาสติกเนี่ยสินค้าหลักๆของเราคือตัวพาเลตนะครับพาเลตเนี่ยถ้าเราเห็นก็คือจะเป็นพวกพาเลตไม้ซะส่วนใหญ่ในท้องตลาดนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยได้ทำเป็นพลาสติกนะครับขึ้นรูปเป็นพลาสติกซึ่งณปัจจุบันเนี่ยถามว่าตลาดพลาสติกเองเนี่ยโตไหมนะครับ อยากจะเรียนอย่างนี้ครับก็คือว่าเมื่อเราทำธุรกิจนี้เนี่ยเมื่อประมาณ 17-18 ปีที่แล้วนะครับเมื่อ 18 ปีที่แล้วเนี่ยเรามีแค่2เครื่องจักรในการผลิตพาเลตนะครับซึ่งณตอนเนี้ยผ่านมา 18 ปีเรามีประมาณ 30 เครื่องแล้วนะครับ30 เครื่องเนี่ย พูดง่ายๆก็คือผลิตเดือนหนึ่งเนี่ยผลิตประมาณ 150,000 แผ่นต่อเดือน ทุกวันนี้นะครับเราผลิตพาเลตพลาสติกเนี่ย 150,000 แผ่นต่อเดือนนะครับ แล้วก็แสดงว่าตลาดมันโตขึ้นมันมาแทนพวกพาเลตไม้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าพาเลตพลาสติกของเราเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ใช้ virgin เราไม่ได้ใช้เป็นวัตถุดิบเกรด A นะครับเราใช้เป็นวัตถุดิบรีไซเคิล นะครับ 90% ของพลาสติกพาเลตที่วันนี้เราขายท้องตลาดเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยคือ 90% คือพลาสติกรีไซเคิลดังนั้น เราก็เลยมีธุรกิจอีกอันหนึ่งก็คือเป็นโรงหลอมพลาสติก คือเราเอา เกล็ดพลาสติกที่ใช้แล้วนะครับมาหลอมเป็นเม็ด พลาสติกที่เป็นรีไซเคิลแล้วก็ส่งไปให้โรงฉีดที่เรามีอยู่เนี่ยครับฉีดขึ้นรูปเป็นตัวพาเลต นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกธุรกิจ เหมือนกับเป็นธุรกิจต้นน้ำของเรานะครับเพราะว่าการที่เราจะผลิตต่อเดือนเนี่ย 150,000 แผ่นเนี่ยเราไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรฮะไม่สามารถพึ่งซัพพลายเออร์ข้างนอกได้เราต้องมีของเราเองนะครับเราต้องมีสามารถผลิตตัว raw material ของเราเองเพื่อเราจะได้ มีวัตถุดิบเพียงพอในการผลิตให้กับลูกค้าเรานะครับแล้วก็ธุรกิจที่3นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับโลจิสติกนะครับซึ่งอย่างที่ผมได้เรียนไปเราผลิตประมาณ 150,000 แผ่นต่อเดือนดังนั้นเนี่ยทุกๆวันเนี่ยเราต้องส่งพาเลทเยอะมากแล้วรถคันนึงเนี่ย มันส่งได้แค่200คันไอ้200แผ่น ตอนนั้นเนี่ยเราต้องโหมีจำนวนเที่ยวในการขนส่งเยอะมากนะครับเราก็จะมีบริษัทโลจิสติกที่มา support ในเรื่องการขนส่งพาเลทเราเนี่ยให้กับลูกค้าทั่วประเทศ นะครับคราวนี้ก็ตอบคำถามพี่เจเจเนาะที่บอกว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ก็คืออย่างนี้ครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปก็คือว่าเรามีโรงหลอมเม็ดพลาสติกนะครับซึ่งบางทีอ่ะทุกคนเนี่ยเวลาเราพูดถึงพลาสติกเนี่ยก็อาจจะแบบโอ้ยพลาสติกมันคือขยะเอ้ยมันคือนู่นนี่นั่น แต่จริงๆเราเป็นคนที่ จะพูดยังไงเนี้ยเราเป็นคนเป็น waste collector นะครับก็คือเราเอาเศษพลาสติกเนี่ยที่คนเขาใช้กันไปแล้วเนี่ยเอามา reprocess มาบดมาหลอมใหม่ แล้วก็ฉีดขึ้นรูปเป็นตัวพาเลทนะครับซึ่งตัวพาเลทเนี่ยทุกวันนี้ที่เห็นที่ใช้ในท้องตลาดในเมืองไทยเนี่ยเขาก็ใช้เป็นเม็ดรีไซเคิลกันทั้งนั้นนะครับอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในระดับหนึ่งซึ่ง เราก็ได้จริงๆเราก็ได้รางวัลนะครับในเรื่องของ sustainability นะครับของ บริษัทหนึ่งนะครับขออนุญาตเอ่ยนามไปได้เป็นของ BJC ในเครือของเบียร์ช้างนะครับก็ได้รางวัลนี้มาเพราะ BJC ก็เป็นลูกค้าหนึ่งของเรานะครับ
ค่ะ
ครับอ่ะ
ก็อย่างนั้นก็หมายความว่ามันยิ่งกว่าการ เป็นรีไซเคิลอีกแต่ว่ามันขยับไปอีกขั้นหนึ่งก็คือเป็น upcycling ด้วยใช่ไหมคะก็คือการเอาขยะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้พี่นนท์พูดว่ามันเป็น
ใช่ใช่ใช่
waste น่ะเอามาทำให้มันเกิดมูลค่า
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมคะ แล้วถ้าอย่างนั้นแล้วลูกค้าสำคัญของเราคือใครคะ
อืม โอ้โห โอเคอย่างนี้ครับลูกค้าคืออย่างนี้พาเลทเนี่ยจริงๆมันใช้ในอุตสาหกรรมในโกดังต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น กลุ่มเปโตรเคมีนะครับขออนุญาตเอ่ย name เช่นปตท SCG ก็เป็นลูกค้าหนึ่งในของเรานะครับกลุ่ม อุตสาหกรรมเครื่องดื่มนะครับก็ อย่างพวกเครื่องดื่มชูกำลังทั้งหมดเลยนะครับโอสถสภาคาราบาวก็เป็นลูกค้าของเรานะครับแล้วก็ส่งพาเลทให้กับพวกเขาเหมือนกันนะครับแล้วก็มีกลุ่มพวกอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อาหารเครื่องดื่มพวก consumer product ต่างๆ ก็คือใช้พาเลทหมดนะครับดังนั้นเราก็จะมีอุตสาหกรรมหลากหลายมาก
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าช่วงนี้ยานยนต์ขายไม่ดี คือยานยนต์ก็เป็นใช้พาเลทเหมือนกันนะครับช่วงนี้ยานยนต์ไม่ดี แต่อุตสาหกรรมเครื่องดื่มดี เราก็จะสามารถขายพาเลทเราให้กับอุตสาหกรรมนี้ ถึงแม้อุตสาหกรรมยานยนต์จะน้อยลง
ค่ะ
มันก็จะสามารถ diversify ได้ในเชิงของการขายนะครับ
ค่ะ ค่ะพอฟังน้องนนท์เล่ามาแบบนี้นะคะทำให้เราได้เห็นภาพเนาะว่าตั้งแต่
โอเค
17-18 ปีที่แล้วเริ่มตั้งแต่มีเครื่องจักร 2 เครื่องนะคะจนผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยมีทั้งหมด 30 นะคะ
แค่2 เครื่อง 30 เครื่องครับ
ช่วงแรกๆเนี่ยมันมีเหตุ แบบที่เรียกว่าเป็นความท้าทายไหมมันมีอุปสรรคอะไรที่เราแบบว่าทำให้เราต้องล้มลุกคลุกคลานแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเราสามารถยืนหยัดอยู่ได้หัวใจสำคัญคืออะไรเอาอย่างแรกขอให้ช่วยเล่าฟังก่อนว่าอุปสรรคและความท้าทายที่เราเจอน่ะคืออะไรและเรามีกลยุทธ์อย่างไรที่ทำให้เราเนี่ยฝ่าฟันมาจนประสบความสำเร็จในวันนี้ได้อะค่ะ
ครับผมครับก็คืออย่างนี้นะครับคือเมื่อ18 ปีที่แล้วเนี่ยที่เรา ลงทุนในเรื่องของพาเลทตัวนี้นะครับ
ค่ะ
คือตลาดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยยังพาเลทใช้พาเลทไม้กันเยอะ นะครับดังนั้น Market Share เนี่ยเราพูดถึงเนี่ยคือพาเลทไม้เกือบทั้งนั้นนะครับส่วนของเราเป็นพาเลทพลาสติกเนี่ยจะไปแทรกเขาเนี่ยหนึ่งคือเขาต้องถามก่อนว่าเฮ้ย ต้นทุนเราได้ไหมราคาเราได้ไหมแข็งแรงพอไหมถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดีไซน์นะครับในเรื่องของโครงสร้างตัวพาเลทให้มันเหมือนกับว่าต้นทุนของมันเนี่ยนะครับสามารถแข่งขันกับ พาเลทไม้ได้
อืม
คือพาเลทของเราเนี่ยมันจริงมันมีหลายรุ่นนะครับรุ่นเบารุ่นกลางรุ่นหนัก
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าคนรู้สึกว่าเฮ้ยพาเลทตัวเนี้ยมันหนักไปมันแพงไป เขาก็ซื้อรุ่นเบาได้
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าลูกค้าสามารถตอบโจทย์เขาได้ดังนั้นเนี่ยเราถึงต้องมีการออกแบบพาเลทหลายๆรุ่น
อืม
นะครับเพื่อให้มันสามารถเข้าไปในตลาดที่เขาใช้อยู่ได้อย่างที่ผมได้เรียนไปอ่ะ
ค่ะ
พาเลทไม้เนี่ยณช่วงนั้น18ปีที่แล้วราคามันถูก
ค่ะ
แต่ณตอนนี้เนี่ยมันก็อาจจะกลับกันตรงที่ว่าพาเลทไม้มันก็อาจจะเริ่มแพงขึ้นนะครับพาเลทพลาสติกของเราเนี่ยผมก็ได้เรียนไปว่าเราก็กลยุทธ์หนึ่งที่เราทำก็คือเราใช้เม็ด
อืม
รีไซเคิล
ค่ะ
ซึ่งต้นทุนมันจะถูกกว่าเม็ดตัว virgin
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราทำให้เราเนี่ยสามารถ แข่งขันเข้ามาในตลาดได้แล้วก็จริงๆตอนที่เราเข้าไป approach เนี่ยลูกค้าต่างๆเนี่ย17-18 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถามว่ายากไหมคือยากมากๆนะครับ
อืม
คืออย่างถ้าเราเนี่ยจะเข้าไปคุยกับบริษัทปตท.หรือ SCG เนี่ยโอ้โหจะเข้าไปได้เนี่ยคือต้องคุยกันโปรเจกต์เนี่ยคุยกันยืดเยื้อกันมาเป็น2ปีครับ
อืม
ผม develop ตัวพาเลทตัวหนึ่งเนี่ยให้กับทางพูดชื่อโอเคไม่เป็นไรขออนุญาตพูดชื่อไปแล้วกันนะพูดไปเยอะแล้วก็เนี่ยต้องเข้าไปคุยเข้าไป convince เขาว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเราดีไซน์พาเลทตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันจะสามารถแทนพาเลทไม้ที่คุณใช้ได้นะ
อืม
เนี่ยเราก็พิสูจน์ให้เขา
ค่ะ
ลงทุนแม่พิมพ์
ค่ะ
ลงทุนแม่พิมพ์นี่คือเรากำลังลงทุนคือเขาเรียกว่าไงมันคือ risk
อืม
มันคือความเสี่ยง
ค่ะ
คือการลงทุนทุกลงทุนเนี่ยคือความเสี่ยง
อืม
แต่เราคิดว่าให้การลงทุนตรงเนี้ยมันเป็นการลงทุนที่ความเสี่ยงที่ว่าเรามั่นใจว่ามันจะเกิดประสบความสำเร็จได้นะครับเราก็ลงทุนตรงนี้เข้าไปแล้วก็พยายาม
ค่ะ ค่ะ
convince ลูกค้าถึงแม้จะเป็นใช้เวลาปี2ปี3ปีก็แล้วแต่นะครับเราก็ ต้องอดทนครับ
ค่ะ
ไปเรื่อยๆจนวันนึงเนี่ยพอเขาเห็นว่าเฮ้ยมันใช่
อืม
เราถึงตอนนั้นเนี่ย พอมันเขาเปิดตลาดไปปุ๊บเราก็จะสามารถไปบอกลูกค้าอีกเจ้าอื่นๆเป็น reference ได้ว่าเฮ้ยเนี่ยเขาเริ่มมาเปลี่ยนเป็นนี้แล้วนะแล้วเราก็ทยอยกระจาย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับจะเป็นแบบนี้
น่าชื่นชมมากเลยนะคะแล้วก็ขอถามอีกอย่างหนึ่งว่าในช่วงเริ่มแรกเลยเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปแทรกตลาดหรือว่าเจาะตลาดเขาได้หรือว่าก่อนที่เราจะ
ครับพี่
convince เขาได้เนี่ยมันมีไหมคะประเภทแบบว่ากลยุทธ์การให้ไปทดลองใช้
มีครับอันนี้คือเป็นคำถามที่ดีครับแล้วก็ คือส่วนใหญ่เนี่ยเวลาลูกค้าเขาจะทดลองอะไรก็แล้วแต่ ในการใช้งานเนี่ยเขาก็จะแบบ ขอตัวอย่างสัก 40 แผ่น30 แผ่นเราก็ต้องทำ
ก็ต้องยอมควักเนื้อไปก่อน
ใช่ใช่บางทีเนี่ยแม้กระทั่งพวกแบบการลงทุนนะครับแม่พิมพ์เนี่ย เราก็ต้องออกแบบเองลงทุนเองนะครับ แล้วก็ให้ตัวอย่างเขาไปใช้งานก่อน
ค่ะ
เขาถึงจะแบบรู้สึกแบบ convince ว่าเอ้ยโอเคมันโอเคเขาถึงจะสั่งซื้ออย่างที่ผมบอกได้เรียนไปว่าบางลูกค้านี่ใช้เวลา
อืม ค่ะ
2-3 ปีนะครับกว่าจะแบบ convince เขาได้นะครับบางลูกค้าก็เร็วหน่อยบางลูกค้าก็ช้าหน่อย
อืม ค่ะ
นะครับก็ แต่สุดท้ายทุกวันนี้เราก็คิดว่า เรา ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเพราะว่าก็มีบริษัทชั้นนำทั่วประเทศนะครับ
อืม
ที่ใช้สินค้าเราอยู่
อืม
นะครับ
Key Takeaway ที่น้องนนท์จะแบ่งปันให้กับพวกเราทุกท่านในที่นี้คืออะไรจากธุรกิจที่น้องนนท์ทำอยู่เริ่มตั้งแต่ 17-18 ปีที่แล้วมาจนถึงประสบความสำเร็จในวันนี้
ก็จริงๆก็ผมว่าไม่ต่างกับพวกพี่นะผมเชื่อว่ามันไม่ต่างกับพวกพี่ทุกคนก็คือว่า เราจะต้อง ไม่ยอมแพ้ง่ายๆผมบอกอย่างนี้เลยนะครับเราต้องมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ง่ายๆเพราะว่า อย่างการที่ คือ ผมพอดีผมจบวิศวะนะครับ ตั้งแต่ปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนะครับก็ เราก็คิดเสมอว่าเฮ้ยไอการที่เราจะทำให้ลูกค้า convince เราเนี่ยบางทีมันไม่ง่ายแล้วมันต้องมีข้อพิสูจน์ นะครับมันต้องมีพิสูจน์ว่าเฮ้ยการใช้งานมันใช้ง่ายดังนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกพี่ๆทุกคนนะครับว่าในการทำงานเนี่ยในเรื่องของการ อดทนต่อสู้ไม่ยอมแพ้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำธุรกิจนะครับพี่
ตอนนี้มีคู่แข่งเยอะไหมคะเดี๋ยวขอถามเพราะเนื่องจากว่ายังพอมีเวลานิดหน่อยนะคะมีคู่แข่งเยอะไหมตอนนี้
<coughs> โอเค ถ้าในประเทศไทยนะครับก็ เรา ถ้าบริษัทในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้จะมีอยู่ประมาณ3เจ้า
ค่ะ
นะครับก็มีผมมีอีก2เจ้าอีกเจ้าหนึ่งก็
อืม
ชลบุรีที่ดังๆหน่อยครับสีไทยถ้าทุกคนเคยได้ยินบริษัทสีไทยนะครับ
อืม อ่า ค่ะ
แล้วก็อีกมีอีกที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีบริษัทเกาหลีที่มาตั้งอยู่ในเมืองไทยที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็มีบริษัทญี่ปุ่นอีกที่หนึ่งดังนั้น
โอ้
player ในเมืองไทยก็จะมี5บริษัท
5บริษัท
แต่ว่าหลักๆถ้าเป็นบริษัทไทยก็จะมีแค่3ที่
ค่ะแล้วตอนนี้เราบุกตลาดต่างประเทศ
ครับผม
กี่ประเทศแล้วคะ
ถ้าเป็นตลาดต่างประเทศผมต้องเรียนอย่างนี้ครับต่างประเทศเนี่ยเราจะส่งออกน้อยไม่ได้เยอะมากประมาณแค่สัก 10%
อืม ค่ะ
นะครับถ้าเป็นต่างประเทศก็เป็นเพื่อนบ้านเราเลยเช่น
อืม
พม่า
ค่ะ
นะครับ ถ้าไกลๆหน่อยก็จะเป็นออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็มีของอเมริกานะครับ
อืม อืม
แล้วก็มีทางของอินเดีย
ค่ะ
นะครับบ้างนะครับแล้วก็เวียดนามอินโดนีเซีย
อืม
แต่ว่าไม่เยอะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ตลาดของเราจะเป็นในประเทศมากกว่าเพราะว่าพาเลทเนี่ยมันเป็นเขาเรียกเป็น
โอ้
bulk product
ค่ะ
มันชิ้นใหญ่
ใหญ่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการจะส่งขนพาเลทข้ามประเทศเนี่ย
อืม
ตู้หนึ่งอ่ะอาจจะใส่ได้แค่200แผ่น300 แผ่นซึ่ง
ค่ะ
มันจะไม่คุ้มค่าใช่แต่ขณะเดียวกันมันก็ดีสำหรับเรา
ไม่คุ้ม อืม
เพราะว่าการที่สินค้าจากต่างประเทศจะไหลเข้ามาในเมืองไทยก็จะยากด้วยเพราะว่าสินค้ามันใหญ่
ฮะ อ่าฮะ
จะส่งมาที่เมืองไทยเนี่ยมันก็จะ
ไหนจะผสมภาษีอีกใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ มันก็มีข้อดีข้อเสียตรงนี้
ค่ะ
ถึงแม้เราจะส่งออกได้น้อยจริง แต่ว่าในเมืองไทยเราอ่ะเราก็จะยังเป็น
ค่ะ
main player อยู่ครับผมครับ
ค่ะค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆขอเสียงตบมือ
ครับ
ดังๆนะคะให้กับน้องนนท์นะคะแล้วก็
ครับ ครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าพวกเราทุกคนเนี่ย ล้วนเอาใจช่วยนะคะขอให้ธุรกิจของน้องนนท์ยิ่งเจริญรุ่งเรืองต่อๆไปนะคะ
ครับ